ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะเอาSpecial Lecture นะครับตอนที่8นะครับวันนี้เราจะเอาตัวอย่างการคำนวณนะครับ การแก้ไขฐานรากเยื้องศูนย์โดยการทำคานยึดรั้งหรือว่า strap beam นะครับซึ่งเป็นกรณีของฐานรากแผ่เนี่ยมาสอนพวกเรานะครับ ก็สำหรับหลักการออกแบบเนี่ยนะครับและการคำนวณเนี่ยเราได้พูดถึงในตอนที่ 7 แล้วนะครับตอนนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฐานรากร่วมที่มีคานยึดรั้งนะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วยฐานรากตัวชิดเขตนะครับซึ่งมีเสาตอม่อเนี่ยขนาด 40 คูณ 40 เซน แล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกใช้งาน 70 ตัน น้ำหนักบรรทุกประไล105 ตัน นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเสาตอม่อชิดเขต นะครับตามที่โจทย์บอกมาก็คือน้ำหนักบรรทุกใช้งาน 70 ตัน ประไล105 ตันนะครับแล้วก็เป็นเสาที่มีขนาด 40 คูณ 40 นะครับแล้วก็สำหรับฐานรากตัวชิด ต้นในเนี่ยก็จะเป็นนะครับเสาที่มีขนาดตามที่โจทย์บอกมาก็คือ นะครับ50คูณ50ตัวนี้นะฮะ50คูณ50จัตุรัส แล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกใช้งาน100 ตันนะฮะ แล้วก็น้ำหนักบรรทุกประไล150 ตันก็อันนี้ก็คือ100อันนี้ก็150แล้วก็โจทย์ก็บอกว่าระยะทางของจุดศูนย์กลางของเสาตัวในและตัวนอกเนี่ยห่างกัน5 เมตรพูดง่ายๆก็คือว่าระยะนี้ฮะวัดจาก center ถึง center ของเสาทั้ง2ต้นเนี่ยก็คือ 5.0 เมตร ก็ให้เราออกแบบ คานยึดรั้งนะครับที่จะใช้ในการยึด2ฐานนี้ให้ทำหน้าที่เป็นฐานรากร่วมให้ได้นะครับก็ขั้นตอนแรกสุดนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะฮะว่าให้ใช้ฐานทั้ง2ต้นเนี่ยให้ใช้ความกว้าง2.60 เมตร แล้วก็ให้ใช้กำลังอัดคอนกรีต200 กิโลกรัมต่อตารางเซน กำลังที่จุดคลาก 4,000 กิโลกรัมต่อตารางเซน แล้วก็กำหนดว่าดินใต้ฐานเนี่ยมีกำลังรับน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยเนี่ย Q allow เท่ากับ 13.33 ตันต่อตารางเมตรนะครับ เรามาลองดูครับใน ขั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นการกำหนด ขนาดของตัวฐานรากนะครับ ก็จะกำหนดจากน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยของดินนะครับในขั้นตอนนี้เราจะคำนวณน้ำหนักบรรทุกใช้งานทั้งหมดก่อน PS นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยน้ำหนักที่ถ่ายเทมาจากเสาตอม่อต้นนอกก็คือ PSE 70 ตัน แล้วก็น้ำหนักที่ถ่ายเทมาจากเสาตอม่อต้นในก็คือ PSI ก็100 ตันรวมกันก็กลายเป็น 170 ตัน เราก็สมมุติหรือว่า assume น้ำหนักของฐานรากขึ้นมาว่าสัก 10% ของ น้ำหนักบรรทุกที่มาจากเสาตอม่อ นะฮะก็เป็น WFD ก็จุด1คูณ170 ก็กลายเป็น 17 ตันนะครับ นั้นน้ำหนักรวมเนี่ยที่เกิดจากน้ำหนักที่มาจากเสาเนี่ย2ต้นก็คือ 170 บวกกับน้ำหนักฐานที่สมมุติไว้คือ 17 รวมแล้วก็กลายเป็น 187 ตันนะครับแล้วก็โจทย์บอกว่าดินเนี่ยมีกำลังรับน้ำหนักปลอดภัย Q allow เท่ากับ 13.33 ตันต่อตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็สามารถที่จะกำหนด ขนาดของตัวฐานรากได้ละ นะครับว่าพื้นที่ของฐานทั้งหมดที่ต้องการเนี่ยก็เกิดจากน้ำหนักรวมแล้วก็หารด้วยน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยของดิน น้ำหนักรวมเมื่อกี้เราคำนวณได้187โจทย์บอกว่าน้ำหนักปลอดภัยของดินก็คือ 13.33 เพราะฉะนั้นพื้นที่ต้องการก็คือกลายเป็น 14.03 ตารางเมตร นะครับซึ่งพื้นที่ 14.03 ตารางเมตรตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบด้วยพื้นที่ของ2ฐาน ก็คือฐานตัวนอกมี ความยาว LE แล้วก็มีความกว้าง BF แล้วก็มีฐานตัวในนะครับซึ่งฐานตัวในเนี่ยก็จะมีความยาวของฐานก็คือ LI นะครับแล้วก็มีความกว้างเท่ากันก็คือ BF นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่รวมของทั้ง2ฐานก็คือเป็นพื้นที่แรงเงา นะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะฮะ A F ก็เท่ากับ B F แล้วก็คูณด้วย LE บวกด้วยค่า LI นะครับซึ่งโจทย์บอกว่าต้องการเท่ากับ 14.03 ตารางเมตร ดังนั้นเราก็จะสามารถจะคำนวณได้ว่า LE กับ LI เนี่ย ก็จะกลายเป็น 5.4 เมตรนะฮะเพราะว่า BF เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 2.6 เมตรนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว หลักการแต่เราต้องหาต่อไปให้ได้ครับว่าแล้ว LE กับ LI เนี่ยมันควรที่จะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะหาตำแหน่งของแรงลัพธ์นะฮะที่วัด จากแนวตอม่อของเสาต้นในกันนะครับ ก็เราจะพบว่าถ้าเราดูจากภาพแปลนนะฮะจากภาพ elevation อันนี้ก็จะเป็นเสา ตัวริม อันนี้ก็จะเป็นเสาตัวในนะครับตามที่ โจทย์บอกมาเนี่ยระยะ center to center ก็คือ 5 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำนะครับแรงลัพธ์ที่กระทำเนี่ย ในกรณีที่สภาวะใช้งานก็คือ 70 แล้วก็ในขณะที่จะเป็นเสาต้นในนะฮะเดี๋ยวผมเปิดนิดนึงจับไม่ได้แล้วนะฮะ ของเสาต้นในนี่ก็คือ 100 นะครับ เพราะฉะนั้นแรงรวมก็คือ รวมกันแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสภาวะใช้งานนะครับในขณะที่ถ้าเป็นปลายก็คือ 105 แล้วก็ 150อ่ะเราก็ลองใช้ค่าแรงที่เกิดขึ้นจากสภาวะประลัย นะครับเราต้องการหาตำแหน่งของแรงลัพธ์นะครับว่าแรงลัพธ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงที่เกิดจาก แรงที่เกิดจากเสาตอม่อ2ต้นรวมกันก็คือ 105 บวกกับ 150 แล้วก็ตำแหน่งของแรงลัพธ์ตรงนี้ระยะ x bar เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ที่วัดจากจุดศูนย์กลางของเสา ตอม่อต้นในเราก็ใช้วิธีการเทคโมเมนต์รอบจุดนี้ นะครับซิกมา m ก็จะมีค่าเป็น 0 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า 105 คูณด้วย 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 105 บวกด้วย 150 คูณด้วย x bar ฉะนั้น x bar ก็จะเท่ากับ 2.06 เมตร ก็เป็นตำแหน่งของแรงลัพธ์นะครับที่วัดเทียบจากเสาตอม่อต้นในนะครับก็เป็นที่มาของการคำนวณสูตรตรงนี้นะครับ ครับก็จากที่เราได้คำนวณไว้นะครับว่า ฐานรากตัวนอกเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ LE แล้วก็ตัวในขนาดเท่ากับ LI นะฮะแล้วเราก็พบว่าผลรวมระหว่าง LE กับ LI เนี่ยจะต้องเป็น 5.40 เมตรนะครับแต่ว่าเราต้องมากำหนดให้ได้ว่าแล้ว LE เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ LI ควรจะมีค่าเท่าไหร่ หลักการที่ใช้ในการกำหนดนะฮะความยาวของฐานต้นนอกกับต้นในเนี่ยก็จะอาศัยหลักการที่ว่านะครับเนื่องจากว่าแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีแรงดันดินใต้ฐานของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งต้นนอกและต้นในก็จะมีแรงดันดินใต้ฐานนะครับฉะนั้นระยะ LE กับ LI เนี่ยจะต้องถูกกำหนดออกมานะฮะลักษณะที่ทำให้แรงรับนะครับของแรงดันดินใต้ฐานทั้งสองต้นเนี่ยอยู่ที่ตรงจุดเดียวกัน นะครับของแรงกระทำจากเสาตอม่อก็คืออยู่ที่ระยะ x bar เช่นเดียวกันเราก็จะใช้หลักการนี้นะครับในการที่จะหาค่า LE กับ LI ออกมานะครับก็ผมอยากจะให้เราดูจากไดอะแกรมของโหลดในภาพนี้ นะครับว่า ถ้าระยะนี้คือ LE นะครับแล้วก็ระยะนี้ก็คือระยะ LI นะครับ ก็เราก็จะพบว่า ในแง่ของแรงดันดินใต้ฐานเนี่ยก็จะมีแรงดันดินใต้ฐานตัวชิดเขตก็คือตัวนอกนะครับ เนื่องจากว่านะครับถ้าเราแทนด้วยขนาดของพื้นที่ก็คือมีความกว้าง BF แล้วก็มีความยาวคูณได้ LE แล้วก็ฐานตัวชิดในเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับแรงดันขึ้นเนี่ย BF คูณด้วยค่า LI นะฮะก็ถือว่าในแง่ของพื้นที่งั้นพื้นที่รวมเนี่ยก็ต้องให้อยู่ในตรงจุด CG เดียวกัน นะครับพื้นที่รวมก็คือนะครับค่า BF คูณ LE บวก BF คูณ LI เนี่ยจริงๆก็จะมีค่านะครับเท่ากับ 14.03 ตารางเมตรนะครับเป็นพื้นที่ของฐานที่ต้องการทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ซึ่งเปรียบเสมือนกับแรงรับของพื้นที่รวมเนี่ยก็คือ 14.03 งั้นถ้าผมเทคโมเมนต์นะครับของแรงดันดินทั้งหมดระยะ x bar ก็คือ 2.06 นะครับเราก็จะสามารถที่จะ take โมเมนต์นะครับรอบจุดที่เป็นจุดของ CG ของเสาตอม่อต้นในนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็เราต้องมาหาระยะนี้กันว่าระยะนี้ก็คือระยะ y bar เนี่ยควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับขณะนี้เราพบว่า ความยาวจาก CG ถึง CG ของเสาตอม่อคือ 5 เมตร เพราะฉะนั้นถ้าผม สนใจที่ระยะนี้ก็คือ 0.2 เมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดจากนะครับผิวนอกนะครับจนกระทั่งถึง CG ของเสาตอม่อต้นในก็จะกลายเป็น 5.2 นะครับและเนื่องจากว่าณตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของแรงรับของเสาตอม่อตัวชิดเขต นะครับเสาตอม่อตัวชิดเขตมีความยาว LE ดังนั้นค่านี้ก็จะกลายเป็น 0.5 คูณด้วยระยะ LE ดังนั้นก็แปลว่า y bar เนี่ยนะครับสามารถที่จะคำนวณได้จาก 5.2 ลบด้วย 0.5 LE นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเทคโมเมนต์ได้ละนะครับ แรงรวมหรือแรงรับรวมก็คือ 2.03 ตามในภาพนี้คูณกับ ระยะ moment arm ก็ 2.06 เมตรนะครับโดยที่จุดที่ take moment ก็คือจุดรอบศูนย์กลางของเสาตัวใน แล้วก็เท่ากับ แรงดันดินที่เกิดจากฐานรากต้นนอกก็คือ BF คูณ LE แล้วก็คูณกับ arm ก็คือระยะ y bar ซึ่ง y bar ก็คือ 5.2 ลบ 0.5 LE ก็ simplify สมการออกมาก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองก็แก้สมการกำลังสองนี้ เราก็จะหาได้ว่า LE เท่ากับ 3.01 เมตรนะเพื่อจะให้เป็นตัวเลขกลมๆ ผมก็ใช้ 3.1 เมตรนะฮะและเนื่องจากเราบอกว่าผลรวม LE กับ LI ต้องกลายเป็น 5.4 เมื่อเราหา LE ได้แล้วเราก็หา LI ได้ก็คือ 5.4 ลบด้วย 3.1 ก็จะกลายเป็น 2.3 เมตรนะครับ ก็เป็นวิธีการในการที่จะกำหนดระยะ LE กับ LI นะครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะกำหนดขนาดความกว้างของคานรั้งเนี่ยเท่ากับ 0.5 เมตรนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณแรงเฉือน แล้วก็คำนวณค่าโมเมนต์ดัดนั่นเอง ครับในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ เราก็จะมาการเขียนแผนภาพแรงเฉือน แล้วก็โมเมนต์ดัดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะเอาน้ำหนักของเสาตอม่อแต่ละต้นที่สภาวะประลัยนะครับ มาคำนวณเป็นแรงกระจาย นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เสาตอม่อตัวนอกนะฮะตัวชิดเขตนะครับ ก็จะแปลงเป็นแรงกระจายก็คือ แรงที่กดลงมา 105 ตันเนี่ยและหารด้วยความกว้างของเสาก็คือ 0.4 เมตร ก็จะกลายเป็น 105 หาร 0.4 ก็เป็น 262.5 ตันต่อเมตร แล้วก็ถ้าเป็นตอม่อตัวในก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือแรงที่กดก็คือ 150 แล้วก็หารด้วยความกว้างของเสาตอม่อคือ 0.5 ก็จะกลายเป็น 300 ตันต่อเมตรนะฮะ ทั้งหมดตรงนี้ก็เขียนออกมาเป็นภาพนี้นะฮะ เป็นแรงกระจายที่เกิดจากน้ำหนักของเสาตอม่อในแต่ละต้นนะครับ เราก็ยังต้องคำนวณหาแรงดันดินนะฮะใต้ฐานรากแต่ละต้นเช่นเดียวกันนะครับ เราก็พบว่าพื้นที่ของฐานรวมเนี่ยก็คือความกว้างฐาน แล้วก็คูณด้วยผลรวมระหว่างความยาวฐานตัวนอกกับตัวในก็คือ LE กับ LI รวมกัน นะครับ ก็จะกลายเป็น 14.04 ตารางเมตร นั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณ แรงดันดินประลัยได้นะฮะ PU bar ก็เท่ากับแรงดันนะแรงกดลงทั้งหมดที่สภาวะประลัยก็คือ 105 กับ 150 รวมกัน แล้วหารด้วยพื้นที่ฐานรวม 14.04 ตารางเมตร ก็จะกลายเป็นแรงดันดิน 18.16 ตันต่อตารางเมตร นั้นแรงกระจายประลัยตรงนี้ก็เท่ากับนะครับ 18.16 คูณด้วยความกว้างของตัวฐาน ก็คือเท่ากับ 2.6 เมตร ก็จะคิดเป็น 47.22 ตันต่อเมตรนะเราก็นำมาเขียนใน ไดอะแกรมของแรงนะครับว่ามีแรงกดลงจากเสาตอม่อแล้วก็มีแรงที่ดินดันขึ้นก็คิดเป็น 47.22 ตันต่อเมตรนะครับจากนั้นเราก็ไปเขียนกราฟแรงเฉือนแล้วก็ไปเขียนกราฟโมเมนต์โดยอาศัยหลักการว่ากราฟแรงเฉือนก็คำนวณจากนะครับพื้นที่ของแรง แล้วก็กราฟโมเมนต์ก็คำนวณจากพื้นที่ที่ได้จากกราฟแรงเฉือนนะครับอ่ะเรามาลองดูตัวอย่างกันในภาพนี้นะครับเราก็จะพบว่านะครับที่ตรงจุดนี้เริ่มต้นก็ shear มีค่าเป็น0นะครับต่อมาตรงจุดนี้เราจะหา shear ได้อย่างไร แรงเฉือนที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจาก แรงรับนะฮะแรงสุทธิก็คือแรงที่เกิดจากแรงกดลงก็คือลบ 262.5 แล้วก็บวก 47.22 ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ เกิดขึ้นในระยะเท่ากับความกว้างของเสาตอม่อคือจุด4ก็คูณจุด4ก็จะออกมาเท่ากับลบ 86.11 ก็เป็นที่มาว่าทำไมตัวเลขตรงนี้จึงกลายเป็น 86.11 แล้วก็มีเครื่องหมายเป็นลบนะครับถัดมาเราจะมาคำนวณแรงเฉือนที่จุดนี้กันนะครับ V นะนี่ก็เป็น V ที่จุด1ต่อไปก็เป็น V2 V2 ก็เกิดจาก V1 บวกกับพื้นที่โหลด นะครับพื้นที่แรงเหมือนเดิม ค่า V1 ก็ลบ 86.11 แล้วก็บวกด้วยพื้นที่ของแรง พื้นที่ของแรงก็คือเท่ากับ 47.22 แล้วก็คราวนี้นะครับระยะ นะครับที่ นะฮะที่วัดออกไปนะฮะระยะนี้ก็จะกลายเป็น 3.1 ลบจุด4ก็จะกลายเป็น 2.7 เมตรก็ นะครับคูณด้วย 2.7 รวมกันแล้วก็จะออกมาเป็น 41.39 ตันก็คือที่มาของตัวเลข 41.39 ตันนะครับสำหรับที่ตรงจุด B3 เนื่องจากว่าในบริเวณตรงช่วงนี้เป็นบริเวณที่ไม่มีโหลดเลยแรงเฉือนก็จะมีค่าคงที่นะครับก็คือมีค่าเท่ากับ 41.39 ตันนะครับจากนั้นก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นไปนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากแรงตรงส่วนนี้ก็จะขึ้นไปเป็น 88.39 แล้วก็ ตกลงมาเนื่องจากว่ามีแรงกด 300 ตันซึ่งมีขนาดค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยพ้นจากตำแหน่งของ 300 ตันขึ้นไปก็จะมีแรงดันขึ้นปิดที่0นะครับสุดท้ายเชียร์ก็กลายเป็น0นะครับจึงจะเกิดสภาวะสมดุล เมื่อเราได้กราฟแรงเฉือนแล้วเราก็สามารถที่จะคำนวณค่า โมเมนต์ได้โดยอาศัยว่าพื้นที่ของ แรงเฉือนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าโมเมนต์นะครับก็เป็นหลักการพื้นฐานนะครับก็หวังว่า พวกเราเนี่ยก็คงจะไปทบทวนนะครับหลักการเขียนกราฟแรงเฉือนกับกราฟโมเมนต์ให้ดีนะครับ ในกรณีนี้จะพบว่าถ้าดูจากกราฟโมเมนต์เนี่ยก็จะมีทั้งโมเมนต์ลบ อันนี้จริงๆแล้วควรจะเป็นโมเมนต์ลบ นะครับตำแหน่งนี้ เพราะว่าค่า พื้นที่นะครับของกราฟแรงเฉือนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้แกน มันจึงควรมีค่าเป็นเครื่องหมายลบ ส่วนณจุดตรงนี้เนี่ยนะครับก็ควรที่จะเป็น m บวก นะครับก็แปลว่าตรงนี้ต้องมีการเสริมนะฮะเหล็กด้านบนเพื่อรับโมเมนต์ลบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมเหล็กด้านล่างเพื่อรับโมเมนต์บวกในคานนะครับซึ่งวิธีการคำนวณนะครับคานรั้งเพื่อที่จะ รับแรงเฉือนแล้วก็รับแรงดัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดในตอนถัดไปนะครับฉะนั้นสำหรับในตอนนี้ฝากเป็นการบ้านพวกเรานะครับไปทบทวนดูซิว่า กราฟแรงเฉือนและกราฟโมเมนต์ไดแกรมเนี่ยเราเขียนได้คล่องแคล่วไหมนะครับเราสามารถที่จะเอาแรงนะครับในรูปกอเนี่ยมาสร้างเป็นกราฟแรงเฉือนและกราฟโมเมนต์ได้หรือไม่แล้วเรื่องการออกแบบความหนาของตัวคานแล้วก็ปริมาณเหล็กเสริมเนี่ยเราจะมาเรียนกันในตอนถัดไปนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ